ในปัจจุบันผู้สูงอายุมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งผู้สูงอายุยังต้องการความดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด แต่ด้วยสภาพทางสังคมและเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไป ส่งผลให้บุตรหลานมีความจำเป็นต้องออกมาประกอบอาชีพนอกบ้าน ทำให้ผู้สูงอายุมีโอกาสที่จะได้รับการดูแลเอาใจใส่น้อยกว่าที่ควรจะเป็น ดังนั้นอาชีพผู้ดูแลผู้สูงอายุจึงเป็นอาชีพที่สำคัญที่ควรจะได้รับการฝึกอบรมอย่างจริงจังเพื่อให้สามารถดูแลผู้สูงอายุได้อย่างมีคุณภาพ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โรงเรียนปิยะมินทร์คุณารักษ์ได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการให้ดำเนินการเปิดสอนหลักสูตรการดูแลเด็กเล็กและหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ โดยเกิดจากแรงบันดาลใจของอาจารย์ดอกเตอร์อนุสรณ์เวชสิทธิ์และอาจารย์ดอกเตอร์สิริพันธ์เวชสิทธิ์ที่อยากจะเห็นเยาวชนที่พลาดโอกาสทางการศึกษาให้มีอนาคตที่ดีขึ้นโดยการเข้าร่วมหลักสูตรดังกล่าว ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โรงเรียนปิยะมินทร์คุณารักษ์ได้ลงนามความร่วมมือกับศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานกรุงเทพมหานคร โดยเปิดฝึกอบรมหลักสูตรเตรียมเข้าทำงานสาขาดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายหลักของการอบรมคือ มุ่งสร้างอาชีพที่ดีมีเกียรติให้กับเยาวชน สามารถสร้างรายได้จุนเจือตนเองและครอบครัว ในการฝึกอบรมหลักสูตรได้มุ่งเน้นจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนสามารถดูแลผู้สูงอายุแบบองค์รวม คือทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคม และได้บูรณาการองค์ความรู้ด้านการดูแลผู้สูงอายุ การพยาบาลเบื้องต้น คุณธรรมและจริยธรรม ให้ผู้เรียนได้มีความรู้และจิตสำนึกในการเป็นผู้ให้บริการที่ดี ส่วนการฝึกปฏิบัติเป็นสิ่งสำคัญยิ่งที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะในการดูแล ดังนั้นทางโรงเรียนและศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานกรุงเทพมหานคร ได้ร่วมกันคัดสรรสถานพยาบาลดูแลผู้สูงอายุ และโรงพยาบาลต่างๆ ที่สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ จัดประสบการณ์การฝึกปฏิบัติให้กับผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ ให้ผู้เรียนสามารถฝึกปฏิบัติการดูแลสุขภาพอนามัย การให้อาหารตามหลักโภชนาการ การฟื้นฟูสุขภาพด้วยการทำกายภาพบำบัด กิจกรรมบำบัด และกิจกรรมการพยาบาลต่างๆ ที่ส่งผลให้ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยที่ได้รับการดูแล มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มีความสุขสบาย สามารถดำเนินชีวิตประจำวันกับครอบครัวได้อย่างมีความสุข นอกจากนี้ทางโรงเรียนและศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานกรุงเทพมหานครได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆสอดแทรกในหลักสูตรได้แก่กิจกรรมการศึกษาดูงานบ้านเด็กตาบอดและพิการซ้ำซ้อน การศึกษาดูงานเรือนจำ กิจกรรม Walk Rally การแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาและผู้มีพระคุณ โครงการจิตอาสา และกิจกรรมการวางแผนเป้าหมายชีวิต ซึ่งกิจกรรมทั้งหลายเหล่านี้จัดขึ้นเพื่อสร้างทักษะชีวิตให้กับผู้เรียนให้สามารถประกอบอาชีพและดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวัง มีสติ มีความซื่อสัตย์ อดทน มีการพัฒนาตนเองให้สามารถดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าและทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมตลอดเวลา หลังจากสำเร็จการศึกษาผู้เรียนได้ไปประกอบอาชีพในการดูแลผู้สูงอายุเป็นพนักงานผู้ช่วยเหลืองานพยาบาลในโรงพยาบาลหรือประกอบกิจการส่วนตัวได้แก่การเปิดสถานรับดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นอาชีพที่มั่นคงสร้างรายได้ที่ดีสามารถเป็นทุนในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นทั้งสาขาพยาบาลและสาขาอื่นๆทำให้มีอนาคตที่ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น โรงเรียนปิยะมินทร์คุณารักษ์และศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานกรุงเทพมหานครมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างอาชีพที่ดีและอนาคตที่ก้าวหน้าให้กับเยาวชนช่วยลดปัญหาการว่างงาน และได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลผู้สูงอายุที่ท่านเปรียบเสมือนเป็นปูชนียบุคคลของชาติและนักปราชญ์ของแผ่นดินโดยจะยืนหยัดสร้างบุคลากรด้านสุขภาพให้กับสังคมอย่างมีคุณภาพตลอดไป ภายใต้หลักปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า เปี่ยมคุณธรรมความรู้ดี มีคุณค่าสง่างาม